แม่ ร้องไห้ทำไม แม่เป็นอะไรอ่ะ
ปอง เสื้อผ้าไอ้โศกเมื่อตอนเด็ก
โอ้ แม่ ยังเก็บเอาไว้ทำไม เก่าจะขาดแล้ว
ๆแม่มันส่งมาให้
อะไรส่งมาตอนไหนอะ
ตอนนี้มันอุ้มไอ้โศกมาทิ้งไว้ แล้วมันก็ส่งเสื้อผ้านี่มาให้ทีหลัง
ยังจะไปนึกถึงมันทำไมเนี่ย มันเห็นแม่แล้วไม่ทักเนี่ยนะ เดี๋ยวฉันเจอนะ ก็จะด่าให้ยับเลย ไม่ด่ายับ
ปอง เขาเปลี่ยนชื่อแล้วนะ
ไม่เห็นอยากรู้เลย เปลี่ยนเป็นอะไรอ่ะ เอ้า พูดมาซะอย่างเงี้ย ก็แปลว่าอยากบอกก็บอกไปสิ
ปียากมล
เออ ยาวเชียวแต่ก็พอกับสุจิต อะไรนะ ชื่ออะไรนะแม่ เฮ้ย จริงเหรอแม่ โอ๊ย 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 โอ๊ยใจสั่นหมดแล้วอีปอง ไอ้ส่งมันจะทำยังไงเนี่ย โอ๊ย อกอีปองจะแตก โอ๊ย
เพลงจบแล้ว ต่ออีกสักเพลงไหม
คุณนายร้องไม่เพราะ
โอเค ตอนนี้ไม่ฟังไม่ว่ากันนะเพราะอีกหน่อยเนี่ย ยังไงก็ต้องฟังไปตลอดชีวิตอยู่แล้ว
คงต้องไปหาหมอ
ทำไมต้องไปหาหมอ
รักษาหูค่ะ
<laughs> นี่ ไม่น่าเชื่อว่าคนอย่างดอกโศกเนี่ยจะทำให้คุณนายหัวเราะได้หลายครั้งในวันเดียวกัน
ก็ไม่ต้องคิดค่ะ ก็แค่หัวเราะ
<laughs> เออจริง
เฮ้ย ใครมาหัวเราะอะไรแถวนี้วะ
อยากจูบจัง รู้นะว่าไม่ได้ ใช่ไหม
ขับรถดีๆนะคะ
อ่ะฝากขนมให้ยายด้วยนะ
ยายคงได้ทานหรอกค่ะ
เฮ้ยโอ้ยอะไรวะน่ะ เฮ้ยของดีๆทั้งนั้นเลยนี่หว่าพ่อ
นี่มันของคนสูงอายุเขากินเองยังไม่สมควร
อะไรฉันโตแล้วพ่อมีทั้งสองกล่องเนี่ย
เหมือนกันเอาใส่ไว้ในนี้เอาใส่ไว้ในนี้เอาใส่ไว้ในนี้นะ
แบ่งกันดิพ่อเดี๋ยวดูดิ
ไอ้พวกนี้ข
โอ้โห
นมทั้งหน้าไว้แก้มเหล้ากินขอบใจมากขอบใจมาก
เอาให้พ่อแบ่งกันดิ
เฮ้ย
เฮ้ยพ่อมานี่ก่อนแบ่งกันดี
ของข้า มาแบ่งเบิ่งอะไรแล้ว เฮ้ยไม่แบ่ง
เดี๋ยวหนูกางมุ้งให้นะนะปอง
ปอง พรุ่งนี้เอ็งลางานแล้วไปกับแม่
ไปไหนอะ ไปหามัน ที่ไหนแม่
มีอยู่จริง หรือเปล่า มีให้เจอ บ้างไหม คนที่รักและคอยห่วงพร้อมจะเข้าใจมาเติมเต็มให้ฉัน มีอยู่จริง หรือเปล่า คนที่อยู่ ในฝันอยากให้เหมือนนิทานที่ฟัง แค่ให้ฉันได้เจอเขาสักครั้ง